สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจอีกแล้วนะครับผมที่ครัวง่ายของนายต้มโจ๊ก ก็วันนี้เป็นเมนูง่ายๆเป็นผัดขี้เมา เส้นใหญ่ผัดขี้เมานะครับนี่ครับ เส้นใหญ่หนึ่งถ้วยไม่ต้องเยอะมากเพราะว่ามีแต่แป้งเนาะ วันนี้ผัดขี้เมาใส่ไก่นะครับเป็นอกไก่ติดหนังนิดนึง แล้วก็พริกกระเทียม โขลกเอาไว้นะครับสำหรับผัด ใบกะเพราหนึ่งถ้วย ปรุงรสวันนี้ก็จะมี น้ำปลานะครับน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็น้ำมันหอย ผักที่จะใส่วันนี้จะมีข้าวโพดอ่อนนะครับแครอท พริกไทยอ่อนใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้า โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าครับวันนี้ นี่นะครับพอกระทะร้อนแล้วนะครับก็น้ำมัน ใส่ลงไปเลย ตามด้วยอันนี้จะฉุนแล้วนะครับคือพริกกระเทียม แล้วก็ ผัดจนมันเหลืองนะครับอันนี้ไฟมันแรงมันก็จะ นิดนึงเหลืองเร็วนิดนึง ถึงเกรียมๆนะฮะ ก็จะเป็นเนื้อไก่ครับ ขอโทษครับมันฉุน แอบไปจามมันนิดนึง นี่นะครับผัดกับกระทะ กับน้ำมันนะครับให้มัน ให้มันมีกลิ่นไหม้ก่อนนิดนึงกลิ่นไหม้ของกระทะ เพราะว่าเราผัดด้วยกระทะเหล็กนะมันจะเป็นสไตล์เป็นเอกลักษณ์ เดี๋ยวน้ำนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ใส่เส้นแล้วก็ปรุงรสตามด้วยเส้นใหญ่นะครับ ก็จะเป็นผักที่สุกยากๆหน่อยนะครับอย่างเช่นข้าวโพดอ่อนนะครับ แล้วก็แครอท อ่าพริกไทยอ่อนลงไปก่อน เสร็จแล้วก็ น้ำมันหอยครับปรุงรส น้ำปลานะครับ น้ำตาลนิดหน่อยเอาไปตัดรสนะครับ โอ้ฉุน นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นใบมะกรูดครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้า เอาดักเผ็ด ใบกะเพราครับ ตอนนี้มันจะเริ่มแห้งแล้วนะคะ ส่วนตัวแล้วโจ๊กใส่ใบมะกรูดเพิ่มนะครับ จริงๆใบมะกรูดไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ พอดีโจ๊กชอบกลิ่นใบมะกรูดเวลาผัดผัดอะไรที่มันเผ็ดๆฉุนๆอย่างนี้ครับ นี่นะครับแห้งๆเลยนะครับโจ๊กชอบแห้งๆ ก็จะเป็นอันเสร็จครับ เส้นใหญ่ผัดขี้เมา ในแบบของโจ๊กง่ายๆเลยครับ โอเคไฟน่าจะไม่ค่อยสว่างละเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำทานดูครับ เดี๋ยวก่อนที่ไฟมันจะดับไป พอดีแบตหมด เดี๋ยวส่วนผสมจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ลองทำทานดู มันจะเผ็ดฉุนนิดนึงเวลาผัด แต่ก็ได้รสชาติจัดจ้านครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับ แล้วเจอกันในเมนูถัดไปครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ